สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับ KookKook review อาหารการกินอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ สามร้อยสี่สิบ แคลครับ สะดุดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว นะครับ สามร้อยสี่สิบ แคล คือข้าวของ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเอง Easy Go นะครับ ข้าวหอมมะลิ ผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็เป็นอกไก่ด้วยที่เป็นส่วนที่ไขมันน้อยนะครับ ไรซ์เบอร์รี่ก็แคลอรี่ต่ำด้วยนะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับออกมา อ๋อ นี่ก็จะเป็นส่วนของไก่ฮะที่เป็นอกไก่ นะครับ แล้วก็ไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็มีผักค่อนข้าง เยอะเนาะ เยอะหรือเปล่า เยอะแหละ <laughs> ก็มีในส่วนของฟักทองด้วยนะครับ แล้วก็มีบรอกโคลี แล้วก็มีในส่วนของ แครอทนะครับผม ก็ไฟเบอร์สูงครับในฝั่งนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งผัก ฝั่งเนื้อสัตว์นะครับ เป็นอกไก่ ซึ่งไขมันต่ำ แล้วก็ยังมีในส่วนของผักผัดลงไปด้วยนะครับ เป็นเมนูใหม่เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ สองห้าห้าเก้า นะครับ อ่า พอพอดีเมื่อวานก็มาที่นี่นะครับ ที่เซเว่นไม่เห็นก็เลยถาม เอ๊ะน้องพี่เพิ่งเห็นมันเพิ่งมาหรือเปล่า เขาก็บอก อ๋อเพิ่งมาครับพี่เพิ่งมาวันแรกเลยนะครับ อ่า ก็เลยสั่งมาลองครับ สี่สิบเก้า บาท ผมว่าก็มีความรู้สึกที่ดีกว่าในส่วนของ ข้าวก่อนหน้านี้ที่คิมเบอร์รี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ผมจำไม่ได้ ข้าวอบธัญพืชหรืออะไรสักอย่างที่ก็ประมาณประมาณแคลประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ผมลองลองชิมเลยแล้วกันนะครับ นี้ส่วนของฟักทองนะครับ ติดกันเป็นพืชเลยเฮ้ยอะไรวะ <laughs> ขอชิมแป๊บนะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้ ก็คนไดเอทไดอดอะไรก็น่าจะชอบนะครับ ขอชิมแป๊บนะฮะ นี่ฮะกินแล้วนะฮะมีรอยฟันชัดเจน อืม เป็นฟักทองเผา นะครับ ก็ มีความหวานนะครับ ไม่แฉะนะครับ ไม่แฉะโอเคเลย อันนี้ก็เป็นบรอกโคลี่ครับ ก็ ชิ้นก็ จะบอกพอดีคำได้ไหมเนี่ย อืมก็ไม่พอดีเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้มันจะโฟกัสเนี่ย โอเคโฟกัสละ นะ <laughs> ครับ ก็เป็นผัก ผักต้มเลยฮะ ไม่มีอะไรเจือปนนะครับ จืดมาก ต่อไปก็แครอท นะครับ โทษทีกำลังกินนะครับ มัน <laughs> จิ้มไม่ไป แครอทนะครับ ถึงเราไม่ใช่กระต่ายเราก็กินแครอทได้นะครับ อืม ขออภัยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างเข้าไปนะครับ <laughs> อืม โอเคนะครับ กรอบมาก ใส่สารหรือเปล่า ไม่น่าใส่เนาะ แล้วก็อีกส่วนสุดท้ายก็คือเป็นในส่วนของ ข้าวนะครับ ชิมกัน อืม อย่างที่คิดเลยครับ คือในส่วนข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย พอดีพอได้ความรู้มาพักหลังคือเวลาหุงเนี่ยปกติมันต้องใช้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีความที่เขาเรียกความกระด้างของข้าวเนื้อข้าวมันที่ค่อนข้างมากอยู่แล้ว คือเอาง่ายคือแข็งนะฮะภาษาชาวบ้านต้องใช้น้ำเยอะนะครับ ถ้าถามอันเนี้ย นิ่มไหมถ้าเทียบกับข้าวเซเว่นเมนูอื่นๆเนี่ยผมพูดเลยว่าไม่นิ่มนะครับ สู้ในส่วนของข้าวเซเว่นเมนูอื่นไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าแข็งจนแบบเหมือนแบบ เออร้านอาหารแบบที่เขาใช้ข้าวเกรดแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ข้างทางนะครับ ก็ก็ยังถือว่านิ่มกว่า แต่ก็ยังรู้สึกแข็งกว่าในส่วนของข้าวอื่นๆของเซเว่นนะครับ โอเคมาดูไฮไลท์ดีกว่าฮะ ไฮไลท์ อกไก่นะครับ ผัดกับพริกไทยดำนะครับ ผมลองดูดีกว่าว่ายังไง มันคลีนมากๆฮะ จานนี้ผมชิมให้ อื้อหือ รสชาติ ขออีกคำนะครับ อืม คือมันก็ คือถ้าไม่บอกว่ามันเป็นพริกไทยดำ ก็ ก็รู้สึกเป็นพริกไทยดำแหละครับ แต่มันก็คล้ายๆกับในส่วนของพวก เขาเรียกอะไรอ่ะ พวก เอ่อ ผัด ผัดผักหรือเปล่า <laughs> ผมเรียกไม่ถูก เป็นผัดผักที่เหมือนรสชาติออกพริกไทยดำอะครับ คือถามอร่อยไหมมันอร่อยนะ เออ มันก็คือเรารู้ว่ามันเป็นอาหารคลีน ปกติอาหารคลีนมันก็จะต้องไม่อร่อยใช่ไหมครับ แต่นี่ก็ถือว่าโอเคนะ จานนี้สำหรับผม สี่สิบเก้า บาท ก็ถือว่าไม่ได้แพงเกินไปนะครับ ก็ ยังไงก็อยากให้มาได้มาลองกันนะครับ เมนูใหม่เพิ่งมาครับ ก็ ไม่ได้อยากบอกให้อุดหนุนเซเว่น แต่ว่า ก็อย่างที่รู้ๆครับ ช่วงนี้ก็อาหารข้างนอกก็ค่อนข้างแพงนะครับ อย่าง KookKook นี่ก็ แพงหลายที่นะครับ จากชีวิตในรูทีนในแต่ละวันก็ ยังไงก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งเมนูครับ สำหรับคนที่สาย burn ฮะ สาย burn ที่ต้องการที่จะคุมน้ำหนักนะครับ ลดน้ำหนักหรืออะไรก็ตามนะครับ เพราะว่า ก็ตามนี้ครับ มัน แคลอรี่ที่ต่ำมาก ต่อให้กินวันละสองมื้อก็ยังไม่ถึงพันนะครับ หรือว่าถ้าใคร ฟิตๆหน่อยก็เอาจานนี้ฮะไปแบ่งกิน เช้าอันเช้าครึ่งหนึ่งเที่ยงครึ่งหนึ่งแล้วก็เย็นก็เป็นโยเกิร์ตเนี่ย ผมว่าวันหนึ่งไม่ถึงห้าร้อยแคลนี่ยังไงก็ลดครับ กินสักเดือนนึง นะครับ ไม่ใช่แค่น้ำหนักที่ลดครับ ตังในกระเป๋าก็จะลดตาม <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ อาจจะขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผม ยังไงก่อนจบคลิปก็เหมือนเดิมครับ อ๋อ ก่อนจบคลิปครับก็ โอเคนะครับ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับ